เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆเกม เจ็ดบาปทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ครับผม GHOST MAN ฮะก็จะมาแนะนำครับทีมในการลงบอสตัวใหม่ครับที่มาพร้อมกับตู้ป่าเดวันนะเนาะกิจกรรมตู้เฟสนั่นเองนะฮะนี่นะเป็นสัตว์อสูรครับอ่ากรีออนนั่นเองนะหรือว่าพี่อ้วน <laughs> อ้วนเขียวนะเนาะมันมีบอสอ้วนแดงครับอันนี้เป็นบอสอ้วนเขียวนะฮะ และเหมือนเดิมครับผมเนี่ยจะมาแนะนำทีมในการลงบอสอ้วนเขียวตัวนี้นะครับระดับที่ผมลงเนี่ยก็เป็นระดับ Extreme ครับอ่าทีมที่ใจก็เป็นทีมนี้เลยฮะทุกคน โดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสองทีมนะเนาะเผื่อว่าน้องๆคนไหนครับไอไม่มีตัวตามนี้นะครับก็สามารถพลิกแพลงเอาทีมที่สองไปใช้ได้นะครับสำหรับตัว damage ของทีมแรกเนี่ยก็เป็นน้องเดลิเอลี่ครับสีแดงตัวนี้ครับ <laughs> รักแท้ของผมนั่นเองนะครับถ้าใครที่ตามผมมาเนี่ยผมตามหาตัวนี้มันอย่าง <laughs> ยาวนานมากเลยนะฮะและ sup ครับก็เป็นเกาเทอร์เขียวครับตัวโคตร โอ พี ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับอีกหนึ่งตัวครับเป็นอลิซาเบธนางฟ้านะครับเอามาคอยสร้างโล่มาฮิวนั่นเองนะมายื้อครับเนาะ และตัวที่เป็น key ลักของบอสตัวนี้เลยครับนี่นี่เลยนะฮะเนาะสเลเดอร์สีแดงครับตัวละคร เอส อาร์ นั่นเองนะครับสำหรับที่ผมเอาสเลเดอร์มาเนี่ยเพราะ skill นี้เลยฮะทุกคน นี่นะ skill ที่สองนะเนาะมันจะเป็นการครับทำให้บอสครับใช้ได้แต่ skill โจมตีครับเพราะว่าไอ้บอสอ้วนเขียวตัวนี้เนี่ยมันจะมีทีเด็ดอยู่ที่ skill buff ครับเพราะว่า buff ของบอสเนี่ยจะมีทั้งอมตะนะครับทั้งป้องกัน สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ทีมเราครับตีแทบบ่เข้าเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะเอาสเลเดอร์มาตึ๊บครับมาใบใบ skill buff บอสนั่นเองนะครับ โอเคทำนองนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ปั้นสเลเดอร์ตัวนี้ก็รีบไปปั้นมาลงกันได้นะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ผมยุดอยู่ที่เวลเจ็ดสิบห้านะครับเดี๋ยวเก็บของไว้ไปอัพเดอะวันนะฮะ โอเคทีมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมแรกครับอาหารที่กินก็กินเป็นโจมตีไปเลยฮะทุกคน อ่ะแบบนี้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าว่าไหวหรือเปล่านะครับสำหรับทีมนี้นะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ โหพี่อ้วนเขียวนะครับอ้วนเขียว <laughs> เป็นฝาแฝดกับพี่อ้วนแดงนะครับสัตว์อสูรครับกรีออนนั่นเองนะครับ พลังต่อสู้ระดับ Extreme เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะฮะ มา สำหรับหลอดเลือดบอสเนี่ยจะมีอยู่สองหลอดนะโอ้ยผมต้องปิด auto ก่อนนะครับทุกคน อ่ะมาถึง phase แรกแบบนี้นะครับให้เราครับเก็บ skill overpower ไว้ก่อนนะเนาะให้เราสังเกตบนหัวบอสครับถ้าบอสมันมีไอ้รูปสีฟ้าๆนะเป็นรูปถ้วยสีฟ้าๆอันนั้นบอสมันจะ buff นะครับให้เราใช้ skill นี้ไปได้นะฮะอันนี้ยังบ่มีแล้วก็ยังเก็บไว้ก่อนก็ได้นะฮะเนาะ งั้นผมก็ buff ให้กับเดลี่ครับ อ่ะแล้วก็ตีหนึ่งครับแปะลดเกรดไปหนึ่งครับแล้วก็ ตีอลิซาเบธนะครับเนาะโอเคแบบนี้ก่อนครับ เพราะว่าความเก่งของพี่บอสอ้วนเขียวเนี่ยมันอยู่ที่ buff ของบอสโดยเฉพาะครับเพราะว่าพี่อ้วนเนี่ยมี buff ที่เป็นอมตะนะครับบวกพลังป้องกงป้องกันอีกนะครับทำให้เราตีแทบบ่เข้านะครับเนาะมีสะทงสะท้อนอีกนะฮะ ผมถึงเอาสเลเดอร์สีแดงตัวนี้มานะครับเนาะ อืมสเลเดอร์ผมโดนนักเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคมา โอ้โหครับติด stun ครับทุกคนแย่นะครับแบบนี้ อ่ะเห็นไหมครับมันจะมีอันเนี้ยครับสีฟ้าบนหัวบอสแบบนี้นะครับเนาะให้เราใช้ skill สเลเดอร์ไปเลยครับอ่ะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เอาเป็น up rank ให้กับเดลี่ละกันนะครับเนาะ แล้วก็สร้างโลอลิซาเบธยื้อมานะครับแล้วก็ตีไปครับปะ และก็ trick ในการลงอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือว่าพยายามเก็บ ulti เดลี่เอลี่ไว้นะครับไว้ใช้ใน phase สองเท่านั้นนะครับคือว่าเข้า phase สองไปเนี่ย ulti เดลี่สวนไปจบเลยนะทุกคนมันเหมือนง่ายนะครับ เหมือนเราได้สู้แค่ phase แรกครับเนาะพยายามเก็บ ulti น้องเดลี่เอลี่ไว้ครับ บอส ulti มาแล้วครับทุกคน งั้นผมเอาเป็นอา stun บะมีผลนะเพราะว่าบอสมันลบได้อยู่แล้วนะอ่ะตีไปก่อนนะครับเนาะ อ่ะแล้วก็ตีไปครับปะ
諦めるのはまだ早いです。
ปึ๊บติด stun วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมนะ อ่ะ ulti บอสแรงนะครับแต่ว่าเรามีเบสเราสามารถยื้อได้หนึ่ง turn นะครับ เพราะว่า น่าจะแตกครับ <laughs> อันนี้อันนี้สไลเดอร์ผมแตกแล้วนะครับแต่ว่า passive เบสทำงานนะครับเนาะ โอเค ก็ได้อยู่ฮะ อ่างั้นผมปิด turn นี้เลยแล้วกันนะครับเนาะ อ่าผม buff เดลี่เอลี่นะครับแล้วก็ขอขยับการ์ดเดลี่สักหนึ่งใบนะเพื่อว่าเข้า turn turn ไอเข้า phase สองเนี่ยเดลี่ผมจะได้ ulti แล้วนะครับ โอเคงั้นแบบนี้ อ่ะ ulti ปิดนะครับเนาะ นั่นนะครับ ดูสิเด โอเคครับฮิวมาแล้วครับ นี่นะพยายามเก็บ ulti เดลี่เอลี่ไว้ใช้ใน phase สองนะฮะ พี่วันลงมาปุ๊บเรา ulti สวนหน้าไปเลยนะครับเนาะ โอ้ของรางวัลมีน้ำยาฟื้นฟูมานะครับนี่โอเคไม่ได้ต้องการนะครับ อ่ะแบบนี้ครับหรือว่าจะเก็บ stat เดลี่อีกสักหนึ่งดอกก็ได้นะครับแต่ว่า ulti ก็ปิดได้แล้วนะครับเนาะ อ่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ bye bye ครับพี่อ้วน ปืบหนึ่งครับ combo start ถ้าไม่ตายที่แรงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะผมว่านะถ้าเก็บ stat มาดีๆนะ ต้าไปนะโอ้โหล้านหนึ่งแสนนะครับ โอเคเพราะว่าบอสตัวนี้มันมีเลือดประมาณหก หกแสนนะครับเนาะ ulti เดลี่ทีเดียวก็ปิดได้แล้วครับสำหรับ phase สองครับ เย่นะครับเราก็จะได้ของรางวัล <laughs> ได้อะไรมาวะเนี่ยโอ้ได้ผลมงผลไม้นะครับเอาไปทำอาหารนะครับเนี่ย โอเค อันนี้ไปแลกของนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมที่สองนะครับถ้าใครแบบมีทีมนี้เนี่ยสามารถใช้ทีมที่สองแทนได้นะปะ อ่าสำหรับทีมที่สองนะครับถ้าใครแบบมีทีมแรกทีมตะกี้เนี่ยยังอลิซาเบธนางฟ้าหรือว่าเดลี่เอลี่พวกนี้อาจจะหายากนะเกาเทอร์เขียวอีกนะครับเนาะก็สามารถใช้เป็นทีมนี้ได้ครับทีมสายฟรีครับ อ่ะนี่นะครับ นำทีมมาโดยครับตัว damage หลักของทีมนี้ครับนั่นก็คือเนี่ยครับน้องอลิซาเบธหมูฟ้าครับตัวนี้เนี่ย damage แรงใช่ย่อยนะครับถ้ามี buff เยอะๆนะครับเนาะเพราะว่าไอ้บอส phase สองครับมันจะ stat เผาไหม้ให้กับทีมเราเรื่อยๆครับทำให้ไอ้เบสหมูฟ้าตัวนี้เนี่ย damage แรงครับเนาะแล้วก็ตัว support ครับก็เป็นเคาน์เตอร์แดงครับอ่าตัวนี้ก็น่าจะมีกันทุกคนแล้วนะครับสามารถไปแลกเหรียญได้ครับแล้วก็เมอร์ลินแดงครับตัวนี้เนี่ยผมเอามาแช่บอสนะมาลบตั้งค่าบอสอะไรพวกนี้นะครับและตัวที่ขาดมาได้เลยครับนั่นก็คือนี่ครับตัวกีฬาแดงครับสีสีแดงนะครับเนาะ เอส เอส อาร์ ครับตัวนี้เนี่ยหลายคนแทบเอามาใจเลยครับรวมถึงผมด้วยนะอันนี้ก็ปั้นไว้แค่เวลหกสิบนะเอาชุด ยู อาร์ แค่นั้นนะครับแต่ว่าเราจะมาเอา skill ถอนตั้งค่าถอน buff ของกีฬาตัวนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะเนาะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมัน buff เยอะครับ ความเก่งมันอยู่ที่บงบง buff buff นะเนาะปะ เราก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าจะลงผ่านยังไงนะสำหรับทีมนี้นะครับ อ่ะมาถึง phase แรกแบบนี้นะครับสำหรับทีมที่สองในการลงเนี่ยจะลงแบบเหมือนกับทีมแรกนะครับคือว่าเราจะต้องพยายามครับเก็บ ulti ของเบสเบสหมูฟ้านะครับเนาะให้ได้ภายในสาม turn นะเพราะว่า turn ที่สามเนี่ยบอสมันจะได้ ulti แล้วก็ buff อมตะนะครับเราต้องรีบปิดบอสใน phase แรกให้ไวนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะเคลียร์การ์ดไออลิซาเบธไปเลยนะครับเนาะปั๊บหนึ่งแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็เคลียร์การ์ดอื่นๆไปครับอ่ะ แล้วผมก็ขอขยับการ์ดเบสก่อนนะครับเนาะเพื่อว่าเร่ง ulti ครับ อ่ะแบบนี้นะครับ สวยครับการ์ดถือว่ามาสวยอยู่นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะการ์ดเนี้ยถอน buff effect buff ของบอสนะครับของกีล่านะครับ สำคัญเหมือนกันนะครับ อ่ะ ปล่อยบอสมันตีมูมานะครับอ่ะผมเคลียร์การ์ดเมอร์ลินนะครับเนาะแล้วก็ตีไปนะครับอ่าแบบนี้นะครับผมก็ขยับการ์ดอีกหนึ่งดอกนะครับ เพื่อว่า turn หน้าเนี่ยผมจะได้ buff นะครับเนาะ เอาแล้วก็เอาเป็น อ่ะ up rank ให้กับเมอร์ลินเลยครับ อ่ะเดี๋ยว turn turn ที่สามผมก็จะได้ ulti ของเบสแล้วนะฮะ โอเคครับการมาสวยครับสวย นี่นะบอสมันก็จะระดมตีเรามาครับโอ้โหติด <laughs> stun ครับท่านผู้ชม แย่แล้ว <laughs> โอ้โห แบบนี้นี่ อ่าแต่ไม่เป็นไรครับเรามีการ์ดถอนอันนี้อยู่ครับเนาะการ์ดย่อยของเหลือครับการ์ด buff ของเนี่ยครับหมูนะครับเนาะเบสหมูนะครับนี่ครับทำให้เมอร์ลินสามารถคืนชีพครับ แล้วก็ถอน effect buff ของบอสครับเพราะว่าบอสมันเป็นอมตะแบบนี้ครับเราจะตี skill ไหนไปก็บักเข้าเลยนะครับเนาะแล้วผมก็แช่บอสครับอ่าแล้วก็ปิดด้วย ulti ครับปะ แบบนี้ครับ นี่ครับแก้ stun ก่อนนะครับ แล้วก็ถอน buff ครับอ่าแล้วก็แจ้ครับป๊าบไปนะครับเนาะ แล้วก็ ulti ปิดครับป่ะ หวังว่าจะแตกครับ ดำดินไหมครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่นะ trick ในการลงสำหรับทีมสองเนี่ยต้องปิดให้ได้ภายในสาม turn นะเพราะว่าถ้ามันแบบแตกเนี่ยมันจะ ulti สวนเรามานะครับแล้วเราก็จะแตกนั่นเองนะ อ่ะเข้าสู่ phase สองอ่ะเห็นไหมครับบอสมันจะเปลี่ยนเปลี่ยน mechanic แล้วนะครับมันจะ debuff เผาไหม้ทีมเราเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เราจะเหมือนทีมแรกที่มาถึงปุ๊บ ulti ปิดบอสเลยไม่ใช่นะครับเนาะสำหรับอ่าการลงแบบนี้ครับผมก็ขอ up เป็น อ่าเอาใหม่นะครับผมขออ่ารวมการ์ด อันนี้นะครับเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ buff ไปนะครับเนาะอ่าแล้วก็ การ์ด buff ของอลิซาเบธนะครับอ่าแล้วก็ตีของคีล่าไปครับป่ะ อ่า up rank มูครับ นี่นะครับเราก็จะได้เอฟเฟกต์แข็งก้าวเรื่อยๆนะครับทำให้บอสครับตีเราแทบบ่เข้าเลยนะครับถ้าติดสถานะนี้นะครับเนาะ อือหือ โอเคครับมา เอาเรื่องอยู่ครับ อ่าผมก็ระดม อันนี้ไปเลยนะครับเนาะ แล้วก็ up rank ให้กับเมอร์ลินครับเพื่อว่าเมอร์ลินผมจะได้แช่เลเวลสามแล้วนะครับเดี๋ยวผมน่าจะปิดบอสใน turn หน้าแล้วครับทุกคน เพราะทุกอย่างพร้อมแล้วครับอ่าแล้วผมก็ สาบแล้วก็ตีไปก่อนแบบนี้ครับป่ะเคิร์ฟเกตก่อนนะฮะ ข้อดีของ phase สองคือมันจะ stat เผาไหม้เราเรื่อยๆครับทำให้อลิซาเบธหมูเนี่ยสามารถปั๊มดีปั๊มเอฟเฟกต์ buff ได้เรื่อยๆครับ โอ้โหการ์ดเป็นใจตัวนะครับโอ้โห มาผมน่าจะปิดบอส turn นี้แล้วฮะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ผมติดติดติด debuff เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าเห็นไหมครับ debuff บนหัวผมแดงเถือกขนาดนี้นะครับแล้วผมก็เนี่ยครับใช้ skill เทพครับของเบสหมูนะครับเนาะย่อยของเรือครับคือว่าเปลี่ยน debuff ทุกอย่างครับเป็นเอฟเฟกต์ buff นะครับและก็ skill อันนี้ครับอ่า skill ของหมูฮอกเห็นไหมครับมันจะแรงตามอันนี้เลยนะครับแรงตาม buff บนหัวเราครับเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังนั่นเองครับ ปึ๊บแบบนี้ครับผมก็แจ้ไปเลยนะครับเนาะอ่าแล้วก็ปิดด้วย skill เบสนะครับอ่าแบบนี้ครับ ปัดแต่ก็ย้ำไปครับป่ะเราไปดูความโหดของ combo นี้กันนะทุกคน นี่ครับติดเอฟเฟกต์แข็งก้าวแล้วนะฮะ ติดดู buff บนหัวเบสนะครับเนาะ โอ้โหสี่แสนครับเย่ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมนี้ครับ อ่ะเห็นไหมครับเราใช้ข้อดีของการที่บอสมัน debuff เราเรื่อยๆครับเนาะ แปะ แปะเอฟเฟกต์ buff ของอลิซาเบธไปนะครับแล้วก็แช่แล้วก็ตีนะครับเนาะทำนองนี้นะครับสำหรับทีมที่สองในการลงบอส วันเขียวครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทีมในการแนะนำการลงบอสอ้วนเขียวทั้งสองทีมนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับใครมันมีทีมแรกก็ใช้ทีมสองได้นะครับแต่ว่าทีมแรกจะไวกว่าหน่อยๆนะครับตามความคิดเห็นของผมนะครับเนาะได้ของรางวัลก็สามารถเอามาแลกตรง Exchange ตรงนี้ได้นะครับมันจะได้ชุดป่าล่างเดอะวันครับแลกเก็บไว้ได้เลยนะครับถ้าใครเปิดมาได้นะครับเนาะถ้าตู้หลังๆเปิดได้ค่อยมาใจครับแล้วมันก็จะมีนะครับเป็นแลกอาหารไว้นะครับสามารถนำไปปรุงอาหารเอาไว้ลงบอสได้ครับทุกคน แล้วอันนี้น่าจะแจกเป็นอ่าโอ้โหเฮ้ยมันดีตรงนี้นะครับเนาะอุปกรณ์ปลุกพลงพลังครับพวกทั่งพวกหินพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีรางวัลเคลียร์ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเคลียร์ตามรอบครับยี่สิบรอบก็จะได้ไอ้ที่ปลุกพลังครบเซตอันนี้มานะครับเนาะที่ผมอยากได้คือน่าจะเป็นชุดแฟร์ป่านะป่าล่างเดอะวันนะครับ อ่ะวันนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน่าจะเป็นการไลฟ์เปิดป่าล่างเดอะวันแน่นอนครับตู้ festival ครับสามารถนำมาลุ้น ตามมาลุ้นตามมาให้กำลังใจผมได้นะครับสำหรับตู้นี้นะครับนี่เห็นไหมครับอ่ะมีเก็บเพชรไว้พันสองนะ <laughs> โดนแน่ๆครับหนึ่งการันตีครับแต่บอกว่าป่าเปิ้ลจะมามากี่ตัวนะครับเนาะผมกลัวมาแค่การันตีนี่ <laughs> จะขำบะออกเอานะทุกคน อ่ะวันนี้ผม GHOST MAN ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ bye bye